Welcome to Fish Market ครับ Or it's like fish village. They sell the equipment of fishing.
นี่ร้านนี้
น่าจะข้างในมั้งกำลังมาหาซื้ออุปกรณ์ตกปลาจะไปตกปลากันที่โฮมสเตย์ครับ ถามไหมพี่
พี่ครับพวกร้านอุปกรณ์เบ็ดตกปลาอยู่ตรงไหนเอ่ย ไปตรงเลย ครับ ตรงไปเลยครับผม
บอกว่าเป็นไอ้ตลาดปลาแต่ขายแต่อะไรก็ไม่รู้ กระเป๋า โอ้นั่นไงพี่
แต่อันนี้เดี๋ยวผมไปดูตัวเบ็ดทางนี้ หรือยังไง เดินวน
ไปดูตรงนี้ดีกว่า
แล้วค่อยๆวน